คุณมีเพื่อนใน Facebook กี่คน ถ้ามีเพื่อนเต็มเฟซจะดีกว่าไหม ถ้าชวนเพื่อนมาหาตังค์อย่าเล่น Facebook แค่ขำๆ เล่นแค่ตามเทรนด์ เล่นเพราะกลัวเชย รู้ไหม แค่บอกเพื่อนทั้งหมดของคุณ มาดูเว็บนี้ e p a y friend dot com รับ สิบ บาทต่อคนไปเลย เจ๋งไหมล่ะ ถ้าแนะนำเพื่อนได้วันละ ห้าสิบ คน คูณ สิบ บาทสิวันละ ห้าร้อย บาทเชียวนะ ถ้าแนะนำได้ สองร้อย คน คูณ สิบ ก็ สองพัน แนะนำกี่คนคูณ สิบ บาทไปเลย จัดเต็มจัดเต็ม ง่ายสุดๆ สำหรับคนขยันให้เพิ่มเป็น ห้าสิบ บาทหรือ แปดสิบ บาท ต่อคนเลยนะ โอ้แม่เจ้าจัดหนักเลยสำหรับคนเอาจริงอยากรวยได้เยอะกว่านี้มากๆ ว้าวว้าวรายได้เสริมจ้า ขอบอกขอบอกหาได้ที่ไหนอะทำได้ไง สนใจเปิดสอนฟรี ระบบรวยเพื่อนรวยเงินทำได้ง่ายๆ แค่แนะนำเพื่อนมาดูเว็บ เปิดคลิปเปิดคลิปกับโปรเจกต์ใหม่ สุดยอดร้อนแรงแห่งปีมังกร แนะนำเพื่อนมารวย ช่วยกันทำเงินบนอินเทอร์เน็ต ทดลองฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ทำเงินทันที ไม่ต้องเสียอะไรจ้า คลิกคลิกลงทะเบียน แจ้งความประสงค์ อยากได้อยากได้นะบัตรนาว